แม็กกี้หันหลังให้เขาดูผม
คือเมื่อกี้ตอนอิงฟ้าเดินมาตกใจมากว่าแบบเฮ้ยใครเอากระจกมาวาง
ตกใจ เฮ้ยเราเหมือนแม็กกี้หันข้าง
ลองหันมาค่ะ
ผมอย่างนี้เลยผมอย่างนี้
แล้วหันมานิดนึงค่ะ
หรือเปล่า
เราก็เชียร์
ตัวเท่าไหร่เขานะเขาคือเขาสูงมากหุ่นดี
เออเขาสูงกว่า
ความรู้สึกวันนี้ได้มา
คือจริง ๆ แล้วเรารู้จักงาน Thailand Social Award อยู่แล้วแล้วเรา
ที่แม่บอกเคยเป็นพิธีกร
ใช่แล้วเราก็รู้ว่าการตัดสินมันยุติธรรมมาก ๆ แล้วก็เราเป็นรายการเล็ก ๆ ซึ่งเป็นรายการของหญิง
รายการคนแก่กินมาระให้ดู
คนหญิงแก่พากินพาเที่ยวแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยมีคนดูเรา และการที่เราเป็น1 ใน 5ก็คือดีใจมาก
ดีใจมากว่างงว่าเขาเห็นว่าเราให้คุณค่าอะไรกับสังคม
แต่ทันทีที่ทางท่านคณะกรรมการบอกว่ามีหลักเกณฑ์เรื่องจริยธรรม เรารู้ละ
เราเกือบออกแล้วเมื่อกี้เราเกือบลุกออกไปแล้ว
เราเกือบ walk out แล้ว แต่ว่าโอเค เราก็ยังพอได้อยู่ final ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่แบบว่าได้รับ
เรียกว่า ช่องเราก็เติบโตไปได้เยอะ
นางแมวป่าก็เติบโตโอ้ตกใจนึกว่าน้ำรั่วเพดานแม่
ไม่ใช่
ช่องก็เรานางแมวป่าเป็น YouTube Channel ที่รวบรวม KOL อายุ 40 บวกไว้มากที่สุด
ขึ้นไป ถ้าเด็กๆจะไม่ได้รับ
ไม่ซันนี่โบเผือกคุกกี้โอปออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติ๊กถูกหมดเลยถ้าผ่านเกณฑ์หลัก
ก็คือถ้าอายุเกิน 40 ใช่ไหมปอมแบบเอามาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ปอมแปมอะไรเงี้ย
แล้วมันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆก็ดีใจ
แล้วก็จะมีแฟนๆของเราที่เป็น
รุ่นเดียวกัน
เพื่อนๆกับเรา
ถ้าเด็กๆก็ติดตามแม่กันนะ
ใช
ก็แม่เขาบังคับให้ดู
่
แม่เขาดูเขาก็ต้องดู
อย่างเมื่อกี้น้องๆที่หวัดดีลูก
เออเห็นไหม
เขาตะโกนเรียกแม่
ก็คือเพื่อนแม่เขา
แล้ว เขาก็จะทำหน้าดีใจว่า แม่ ลูก
ลูกแม่
มารอใคร
กลับดึกนะกลับดึกนะพวกเนี้ย
ค่ะ
แล้ว อนาคตหลังจากนี้แม่ นางแมวป่าจะไปในทิศทางไหนแบบว่าจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมา
คือ
ถ้าไม่มีใครตายก็จะทำต่อไป
จริงๆ คือนางแมวป่าจริงๆ เราเป็น communication agency จริงๆ พี่ปอเปิดบริษัทเนี้ยมา 16 ปีแล้ว
นานแล้ว
แต่ว่า YouTube เนี่ยปีนี้เข้าปีที่ 6 แล้วก็รายการค่อยๆ เติบโตขึ้นอย่างค่อยๆค่อยๆ อย่างวันนี้ที่เราเจอกันก็จะมีรายการพี่ปอใหม่ที่ on air จะเป็น One Day with ที่อยู่ใช้เวลา 1 วันกับคนที่เขาประสบความสำเร็จ ซึ่งคำว่าประสบความสำเร็จพี่ปอแค่รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องเงินอะมันคือการที่คนเราสามารถค้นหาตัวเอง หรือมีความสุขกับสิ่งง่าย ๆ เราเลยอยากทำรายการที่ไปใช้ชีวิตอ่ะหนึ่งวันกับคุณโคกี้กินอะไรทำอะไรคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่าง EP แรกจะเป็นพี่ถา GMMTV ที่เขาแบบทำซีรีส์วายให้มันดังไปทั่วโลกว่าเขาคิดยังไงทำยังไง
น่าดูมาก ไม่เครียดด้วยนะรายการไปทางหนัง
ไม่เครียด ไม่ใช่เป็นแบบ จริงๆเนื้อหามัน hard talk นะ deep talk ด้วยแต่ว่าเราจะทำ mood tone ให้มัน friendly ขึ้นนะ
ที่รายการแต่ละทีมันมีความกดดันไหมครับเพราะว่าโอ้โหมันสู้กันเยอะมาก
พี่ปอใช้พี่ปออ่ะ ไม่ได้สู้กับใครเลย พี่ปอแค่รู้สึกว่าเราต้องกลับมาที่basic เราอยากดูอะไร อย่างกี้ซดอบโซยอ่ะปออยากทำรายการ เราจะทำรายการอะไรดีนะแม่กี้บอกว่ากินไปกินด้วยกัน
กินชอบกิน
แล้วมันก็คือไลฟ์สไตล์จริง ๆ ว่าเราชอบกินอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอยากเป็นคู่เหรอแม่แม่จะมีอะไรแบบมาเสิร์ฟแฟนๆไหมเพราะว่าเคมีแม่ แม่สองคนก็คือ เลิศเลิศ
เออซีรีส์วายใส่ซีรี
ถ่าย
เฮ้ย
ส์
ปฏิทินเหรอถ่ายปฏิทินเหรอ
ยูริยูริไว้กลางคน
ยูริ
โยนี่เลยเหรอ
เราต้องตีตลาดไว้กลางคนแม่
แต่นี่ว่าเราไปกันได้ว่ะ
เฮ้ย
ค่ะแต่ดูละนี่โต
แต่ขอดูเส้นเรื่องนิดนึงว่ามันจะไปพลิกทางไหน
อ้าวในฐานะคนเขียนบท
ถ้าจะลองจิ้นอย่างเงี้ย
เออแม่เป็นคนเขียนบทแม่คิด
เออลอง
เวลาไปเคยเขียนบทก็คือคิดอะไรที่ดีไม่ได้เลย พูดแบบเนี้ยเรื่องดีๆมันจะไม่เกิดขึ้นแน่ๆ
ถ้าจะให้ลองจิ้นกันอย่างเงี้ยแม่
โอ้
แม่เชื่อว่ารักไม่มีเพศแต่อีเนี่ยไม่ได้จริงๆไม่ได้การเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อายุ18จนจะ48แล้วมันแบบ
เนี่ย ใช่จริงๆชอบดูนะแบบว่าซีรีส์แบบเนี้ยมันน่ารักเนาะแต่ทำกันเองแล้วแบบมึงพอเหอะ
มันบ่ได้เด้อ โอ้ชอบมาก มึง เบกกี้ฟรีนอย่างเงี้ยหลิงออมบ่ได้นี่เราบ่ได้
ทำแล้วไม่น้องๆเขาน่ารักกว่าใช่
เราคือรุ่นแม่ของเขาอีกทีหนึ่งอย่างเราเจอออมเราเจอแม่เขาพี่ก้อยพี่ก้อยเพื่อนแม่เราเว้ย
เรียกออมเรียกแม่ออมพี่ก้อยอ่ะ
พี่ก้อย
ก็ไม่ควรจะเป็นอะไรกับน้องแล้วเนาะ
เอาแม่โอบปะล่าสุดก็สร้างมีมนะแม่
แม่ทำอะไร
แม่ไปทะเล
คนเรือหรือเปล่า
แต่แม่
แม่ต้องขอแจ้งตรงนี้เลยว่าพี่โอ๊คอลินอลันเป็นสาย extreme อย่างทุกครั้งที่ไปทะเลเราไม่เคยได้อยู่ในโรงแรมเลยเขาจะเป็น island hopping แม่
ใช่
8 โมงปุ๊บกระโดดขึ้นเรือแล้วก็เป็นเรือชาวประมงบ่ใช่เรือยอชต์เด้อเป็นเรือชาวประมงที่ไม่มีหลังคาแล้วแม่จะต้องอยู่บนเรือแล้ว8 โมงกลับมา4 โมงเย็น เราจะทำอย่างไร มันไม่ใช่แบบแต่งชุดว่ายน้ำแล้ววิ่งก็
แต่พ่อเขาเผย
เขาเปิดหมด
เออแต่เลยพ่อเขา
ผิว
เลยนะ
แล้วพ่อเขาเปิดแล้วเขาไม่ดำลงเลยแต่เราแค่รู้สึกว่าดำแค่เรื่องหนึ่งแต่หนึ่งเราจะต้องอยู่ให้ได้โดยที่เราไม่แสบไม่ร้อนแม่ก็เลยไปดีแคทลอนซื้อชุดว่ายน้ำเต็มตัว
เปิดนะแม่นะ
SPF 50 มันจะต้องใส่ที่พร้อมแบบร้อนด้วยกระโดดลงน้ำเดินลงข้ามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แม่ก็ซื้อผ้าปิดแล้วใส่ฮูดอะไรอย่างเงี้ย คือ แม่ต้องรอดอ่ะลูก
แล้วรอดไหมแม่
แม่รอด
ไม่รอด
รอดอยู่
ตอน 5 โมงเย็นที่แม่ มันยังเป็นผิวก่อนออกแดดแม่คือ
ก่อนหน้านี้เขาไปนะแต่เขายังไม่เคยปกปิดเท่านี้
ใช่
ไม่ได้เลย
ตอนกลับมาถ่ายรายการอ่ะเหมือนเขาเป็นสีเขียวอะค่ะ
แม่ปุกกี้เห็นไหมเนี่ยมึงเขียวป่ะ
มึงตายยัง เขียว ก็
มัน
เราสองคนจะไวต่อแสงนิดนึงไปทะเล
เพราะว่า ถ้าคน undertone นี้เนาะเขาจะเรียก
มันจะไวมาก
undertone เนี้ยเขาเรียกว่า undertone olive หรือเขียวถ้าเราโดนแดดเราจะไม่แดงเราจะเขียวบ่มเขียว
กึ่งเทากึ่งเขียวน่ารัก
พอเทาไปแล้วแล้วถ้ามาทำงานต่อใส่สีอะไรบ่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
มันแบบเพี้ยนหมดแล้ว
มันก็เลยต้องรักษางานแต่ก็ต้องเป็นแม่ที่ลุยอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้อง protect ตัวเอง
แม่ได้เห็นแบบคอมเมนต์แฟนๆไหมเขาเข้ามาคอมเมนต์มาเขาบอกว่าใครยืนถ่ายข้างพี่โอ๊คหรือว่าคนเรืออะไรอย่างเงี้ยแม่
หลายคนเข้าใจว่าแม่เป็นคนเรือ แล้วเวลาไปอ่ะคือพี่โอ๊คมันจะไปกันพ่อสี่คนพ่อแม่ลูกพี่โอ๊คกับลูกเขาก็เล่นน้ำแม่ก็ยืนรอกินน้ำมะพร้าวรอคนข้างๆบอกอุ้ยหมอโอ๊คมากับลูกหมอโอ๊คมากับลูกอุ้ย
เมียเมียละ
เราก็
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่
คะ เมียค่ะเมียอยู่นี่ค่ะ
แล้วถือมาเหมือนคนขายมะพร้าว
เออลูกๆเขางงไหมอะ
ลูกไม่งงเพราะแม่พยายามจับลูกใส่ชุดว่ายน้ำเต็มตัวเหมือนกัน
ดูไม่ยอม
แต่ว่าลูกไม่ใส่
อ่า
แต่ว่าแม่ใส่ เห็นใจแม่นะคะแต่ก็อ่านคอมเมนต์ว่าถ้าใครด่าก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไปคราวหน้าก็จะใส่แบบนี้แหละค่ะ
วอนสังคมเห็นใจโอปอด้วย
วอนจากคน
โอเค
มันมีเหตุผลนะจ๊ะ
วอนสังคมตรงนี้
ทุกคนเห็นใจแม่
วอนทุกคนเห็นใจนะ
โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ